ในฐานะที่เราก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามในช่วงกี่ปีวะสองหรือสามปีนี่แหละจริงๆแล้วนี่มามาเลเซียมากกว่านั้นหลายเท่ามากแล้วแต่ว่ามาเรื่องงานแล้วทีนี้รู้สึกว่ามาเลเซียก็เหมือนที่เราเคยเปรยไปก่อนนั้นนี้ก็คือเหมือนหยุดการพัฒนามาช่วงหนึ่งก็คือเคยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่อยู่ติดกับเราก็เป็นรองแค่สิงคโปร์ในตอนนั้นที่เราเพิ่งมาใหม่ๆก็รู้สึกโอ้เจริญมากเลยคนที่นี่ก็พูดได้สองหรือสามภาษาเลยนะในขณะที่ของเราก็ตอนนั้นก็มีรถไฟฟ้าแค่สองสายแต่พอได้กลับมาอีกซึ่งอ๊อฟยังชอบอยู่นะไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรืออะไรนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมเลยเหมือนสมัยก่อนที่อ๊อฟเคยมาเลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่อย่างที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย เค แอล Central ที่เป็นสถานีกลางเนี่ยก็ดูเหมือนเดิมเด๊ะเลยนะแถมยังดูออกจะเก่าๆนิดนึงด้วยสนามบิน เค แอล ไอ เอ ก็ดูเหมือนเดิมนะไม่ได้หรูหราเหมือนครั้งแรกๆที่มา คือคือมันเป็นที่เดิมแต่ว่าเรามาหลังจากที่ผ่านมานานแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดูดีเหมือนครั้งแรกที่เคยมาอะไรเหมือนเวลามันผ่านไปคนมันต้องยกระดับขึ้นมาว่ามันอยากจะเห็นอะไรที่มันดีกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาอะโชคดีกว่าไทยตรงที่ว่าเขามาหยุดเอาตอนที่เขามีหลายอย่างแล้วอย่างเช่นเขาพัฒนาไประดับหนึ่งแต่ชื่อว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกแบบนั้นเขามีรถไฟเขามีบ้านเมืองที่โอเคแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างไซเบอร์จายาเนี่ยก็น่าจะสร้างสักสามสิบปีบวกลบอะนะเขาบังเอิญมีที่นี่แล้วแล้วถึงค่อยหยุดใช่ไหมคือมีการพัฒนาไปแล้วถึงค่อยหยุดอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนของเราที่อ๊อฟจำได้ว่าตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะไอสิ่งที่เปลี่ยนไปนะมีเพิ่มเติมดีกว่าก็คือหนึ่งสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งก็ถือว่านานแล้วนะได้ยินว่าสร้างมาหลายสิบปีมากเลยกัดกันมานานกว่าจะเสร็จใช่ไหมแล้วก็รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในกรุงเทพอะจากสองสายเป็นหลายสายมากแต่ที่เหลือก็เหมือนเดิมก็คือเราอะมาหยุดเอาตอนที่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมากนักพวกรถไฟออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเรายังไม่สร้างเลยแต่ของเขานี่มันมาหยุดเอาตอนที่เขามีอยู่แล้วก็เลยถือว่าเออโอเคต่อให้หยุดมันก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหม แล้วก็เรื่องวีซ่าก็อย่างเงี้ยก็รู้ว่าคนมาเลเซียก็สามารถไปยุโรปได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าด้วยซ้ำก็คือเขามาหยุดเอาตอนที่เขาได้มาแล้วถูกไหมมาถึงตอนนี้นะถ้าสมมุติว่าเขายังไม่เคยคุยกับยุโรปว่าขอฟรีวีซ่าแล้วเขามาขอตอนนี้นะไม่รู้เหมือนกันเขาจะได้หรือเปล่า <laughs> คือโดยรวมดีแต่ว่าเป็นการดีที่หยุดมานานแล้วเฉยๆอย่างไซเบอร์จายานี่ก็ถ้าเป็นสักยี่สิบปีที่แล้วที่อ๊อฟเคยมาใหม่ๆเนี่ยอ๊อฟจะตื่นตาตื่นใจมากโดยเฉพาะหอหอประชุม ที่ว่าเคยมาประชุมคือไม่ได้เที่ยวอะไรเลยนะแค่นั่งรถบัสมาแล้วก็ลงแล้วก็ประชุมเออฝั่งตรงข้ามน่ะ ประชุมเสร็จแล้วก็กลับแค่เนี้ยแต่ว่าระหว่างทางเรานั่งอยู่บนรถแล้วก็เห็นแบบโอ้เขามีอย่างนู้นเขามีอย่างนั้นด้วยเออแต่ว่าเวลาผ่านมายี่สิบปีนี้ก็ เหมือนเดิมก็แสดงว่าไอ้ที่เคยตื่นตามันก็ไม่ตื่นตาแล้วไงใช่ไหมก็แค่ว่าเขาก็อาจจะเจอหลุมอากาศเหมือนกับเราเพราะเราจริงๆเราก็หยุดมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ว่าหลังต้มยำกุ้งมั้งใช่ไหมที่ยังไม่มีการพัฒนาอีกเลยแต่เขาดันมาหยุดเอาตอนที่มันมีอะไรเยอะแยะแล้วแต่เราหยุดตอนที่เรายังแทบจะไม่ได้สร้างอะไรเลย คือที่อ๊อฟพูดเนี่ยอ๊อฟไม่ได้บอกว่าเออมันแย่มันไม่ดีหรืออะไรนะเขาดีสภาพแวดล้อมที่เนี่ยดีหมดแค่ สงสัยบางเรื่องเฉยๆ คือเขาชื่อไซเบอร์ไง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ชื่อไซเบอร์เขาไม่ได้พูดอะไรหรอกใช่ไหมตั้งแต่มหาธีลงจากตำแหน่งรอบแรกนี่มาเลเซียอาจจะหยุดนิ่งก็ได้นะตอนนั้นที่ติดอยู่ในห้องน้ำอ่ะ <laughs> แล้วมีช่างมาซ่อมอ่ะก็บอกว่าเคยไปไทยอยู่ครั้งหนึ่งยี่สิบกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าค่าเงินยังไม่ตก ตอนนั้นประมาณ สิบ บาทเท่ากับหนึ่งริงกิต ตอนนี้ประมาณ แปด บาท หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย อย่างเงี้ยก็เหมือนว่าเออน่าจะหยุดนิ่งตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วมั้งแต่โชคดีว่ามาหยุดนิ่งตอนที่มันพัฒนามาพอสมควรแล้วไง ถ้าไปหยุดนิ่งเอาตอนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยเหมือนไทยอย่างเงี้ยก็อ่ะก็จบ